สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน <laughs> มีใครได้บ้าง เป็นตัวกลับจ้อยเนาะเสียดาย เสียดายเสียดายเป็นตัวกลับจ้อย เข้าสูตรเดียวเดี๋ยวเปลี่ยนสูตรใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนสูตรบนใหม่ สูตรบนอีกแต้มเดียวได้93ไม่เป็น92ไม่มา เป็นตัวกลับจ้อยเนาะ เป็นตัวกลับจ้อย แต่ไม่เป็นไรก็ได้อยู่ สี่หางเองเดี๋ยวจะลงล่างสี่หางแต่จะลงบนให้ก่อน หรือลงพร้อมกันวะ เดี๋ยวลงล่างลงบนเดี๋ยว โอ้ยสูตรเลขมันมีเยอะสูตรมีหลายสูตรพูดเนาะ จะตัดสินใจเอาสองสูตรลงนี่แหละถูกผิดก็ไม่ว่ากันเนาะ เอาสูตรบนสูตรใหม่ลงให้ก่อน FC คงจะได้ทุกคนแล้วนะเพราะว่า ถึงแม้เราจะเอาตัวละ100ใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็50อยู่แล้วเนาะ แต่แอดจะซื้อ100คูณ50อย่างนี้นะ150ล่างอย่างเดียวเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พัดลม93จ้อยผิด แต้มเดียวเดี๋ยวเปลี่ยนสูตรใหม่สูตรนี้ไม่เอาแล้ว จับยาก มันจับยากจะเอาแต่ตัวนี้ไปเป็นเลขชนบนล่างเอา ก่อนจะดูคำเตือนกันก่อนจ้า เตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลยเอาบนลาวลาวบน ลาวบนลาวใต้ เอาบนก่อนนะคะ เอาบนก่อนบนก่อนลาว จะลงบนให้ก่อนแล้วจะลงล่าง ลงพร้อมกันเลยวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีสูตรเสริมจะได้ลงให้อีก เลขไทยก็ใกล้จะออกแล้ว ลาวพัฒนา บนนะคะบน กันล่างด้วย ไม่ใช่แต่บนอย่างเดียวเราไม่ถูกเลย <laughs> ถ้ามันออกล่าง มันอยากเป็นออกบนออกล่างอีกบน เอ็ดบวกใหม่ๆบน วันจันทร์เนาะ ที่14เนาะ จันทร์ที่14จันทร์ที่14/10/67 ของเก่ามันจะขัง เราย้อนดูที่ เรามาย้อนดูที่ 8 9 8 0 0 4 0 เลขเราไม่ได้ใช้เยอะ เสียงพัดลมดังบัว วืดวืดบัว เราจะใช้ 0 บวก 3 0 บวก 5 ใช้2ตัว ใช้ตัวเดียวแต่บวก เอาสูตรเลขไทยมาทำที่นี่ เห็นมันเข้าดีก็เลยทำ 0 บวก 3 เท่ากับ 3 4 0 บวก 5 เท่ากับ 5 บวก 2 เป็น 7 8 เอา3หาง ตอนแรกว่าจะเอา4หาง 4หางมันเสียวไป <laughs> 3 5 3 7 3 8 4 5 4 7 4 8 ได้บนด้วย 8 9 4 5 8 9 4 5 หลักร้อยคือ 4ดูสูตรหลักร้อยก่อน หลักร้อยคือ 4 กับ 5 เนาะ เราเอามาเลยก็คือเลขเดียวคือ 3 5 เนาะ หลักร้อยถ้าเราจะ4ตัวนี้มันจะสลับกันมาดิ 4 3 5 5 3 5เลขออกแล้วแม่นมาก <laughs> ยังไม่ได้ออกยังไม่ออกจับยาก ไม่ยากหรอกเพราะว่าเรารู้อยู่เนาะ ว่ามัน ต่อมาเลขที่ออกก็คือ6 8 4 3 5เหมือนเดิมหน่วยบวก3บวก7เอามา5บวก3 5บวก7เอาตัวเดียวนี่แหละมัน ใช้สูตรเยอะมันไม่ค่อยเข้า5บวก3เป็น8 8 9 5บวก7เป็น12เอาบวก5เด้อขอโทษขออภัย5บวก5เป็น0นั่นแหละ บวก7ได้จังได จังสิละบ่มีจักเที่ยว่าสิผ่าน 5บวก5เท่ากับ0นะคะ0บวก2เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3จับคู่ก็คือ8 9 8 0 8 2 8 3 9 0 9 2 9 3หลักร้อยเรามี6 7 9 0 สี่หางนี่จะเป็นหลักร้อยเลย ใช้ตัวนี้แล้วก็อีกสูตรหนึ่ง เราเอาที่6 7เพราะมันสลับกันมาล่างมาบนมาล่าง ก็คือ6 6 9 2 7 9 2โอ้เสียดายสูตรนั้นมันเป็น93เนาะ จับใส่ทุกหลักนี่ซื้อตัวละ2 บาท3 บาทแต่ก็ไม่เข้าบางทีเอา692ซื้อ693เอาบนลงให้ก่อนเดี๋ยวจะตามด้วยล่าง พรุ่งนี้เอาล่างลงให้ ลง2สูตรแหละไม่ต้องเยอะหรอกเพราะว่า ลงเยอะถ้าไม่ถูกมันก็คือไม่ถูก2บวก5 2 บวก 3 2 บวก 5 ก็คือ2 บวก 3 2 บวก 5 อันที่จริงนี้มันจะเอาแค่4สูตรเอา4ชุดนี้ก็ได้ ตัดตัวนี้ออกไป แต่ตัวนี้มันตัวหน้า เป็น5นะคะ2 บวก 3เป็น5 6 5 6 7มันจะเป็น7 บวก 2เป็น9บวก 1เป็น0นี่แหละนี่แหละมันจะมาอย่างนี้แล้ว สูตรบนสูตรนี้ทำดูมันก็เข้ามานี่ FC ทำย้อนหลังดูลองดูนะคะมันเข้าอยู่ จับคู่กันก็คือ57 59 50 67 69 60 FC ชอบตัวไหนจับใส่หลักร้อยตัวนั้นนะคะหลักร้อยของเราก็มี90 01มันชนที่0นี่เอาไป3ตัวเลยบอกว่า <laughs> ชอบตัวไหนคะนี่ อันนี้ตัดออกไปตัดออกไปถ้าเราไม่ชอบ96มันก็ออกไปแล้วเอา59เนาะจัดหมดนี่แหละแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ตัด2หางนี้ออกไปแต่ตัดทีไรมันจะออกทุกที59 50จะจัดหมดเลยนะคะจะจับหลักร้อยใส่ให้ด้วยค่ะ9 5 0 9 5 9 5 9 1 5 0 1 5 9ชอบเลข5นะ FC ชอบตัวไหนจับหลักร้อยใส่เองนะคะ0 5 9อันนี้ก็ไม่แน่เด้อไม่แน่เด้ออันนี้จริงหลักร้อยมี2หางดิ9อาจจะไม่มาหรือว่าอาจจะมาเอาแต่0กับ1นี่ก็ได้1 0 5 9 1 5 0เอา150มีอะไรได้ละ150 950 150 059 059 บางที 7 มาเนาะ 157 นี่แหละ 159 195 150 150 159 1059 159 059 959 0 0 0 0 050 FC จับหลักร้อยใส่เองนะคะ มันชนกันที่ 0 ตัดออกไป หรือใครจะเอาก็มีแต่ 0 กับ 1 สองตัวนี่แหละ เพราะว่า 9 นี่มันไม่มาหรอก เพราะมันมาแล้ว ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ จัดไป แอดชอบตัวไหน FC ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แต่มา 0 เด้ แต่ชนกันที่ 0 เยอะนะคะ แต่จับ 50 ตัวเดียว 60 50 จับหลักร้อยใส่ให้นะคะ 060 160 <laughs> ชอบตัวไหนก็จัดไป ชอบ 60 ก็ชอบ หรือ 50 ก็ชอบ สองหางเน้นๆ อันนี้ตามใจ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แคป FC แคปไว้ลุ้นค่ะ แคปไว้ลุ้น FC ที่รักทุกท่าน แคปไว้ลุ้น ผิดถูกขออภัย บนนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า